สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง Marin Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาแยกต้นคล้าม้าลายค่ะ เขามีกอใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่ากระถางเขาเนี่ยมีขนาดเล็ก เราก็เลยจะแยกให้เขามีปริมาณเพิ่มขึ้น เราก็จะได้หลายต้นหลายกระถางขึ้นนะคะ วัสดุปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแกลบ แกลบตรงนี้เป็นแกลบหมักนะคะ ที่เราหมักขี้ไก่ไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้วิธีทำแกลบหมักนี้เพื่อนๆสามารถกลับไปดูในคลิปของ Marin Channel ได้นะคะ แล้วก็ผสมกับดินนะคะ ดินถุงที่เราซื้อมานี่แหละค่ะ อัตราส่วน1 ต่อ 1 นะคะ ผสมกันแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเตรียมวัสดุปลูกค่ะ จากนั้นก็นำคล้าออกจากกระถางนะคะ ดินเดิมของเขาในกระถางเราก็จะใช้ผสม กับดินที่เราเตรียมไว้ด้วยนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะดิน ก็ใช้ ช้อนพวนของเรานี่แหละค่ะ แคะนะคะ เพื่อให้เขาออกจากกระถาง เพราะว่าเขา มีรากเยอะแน่นกระถางแล้วค่ะ ก็จะ ใช้ช้อนพวนนะคะ แคะออกแบบนี้ค่ะ ก็จะเบามือนะคะ เดี๋ยวต้นเขาจะหักนะคะ ก็จะใช้ ช้อนพวนในการแคะออกแบบนี้ค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะ ส่วนดินเราก็จะเทผสมลงไป ใน ดินที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ นะคะ ส่วนกระถางนะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วย กากมะพร้าวสับนะคะ วันนี้ แบบนี้ค่ะ รองกระถางไว้เรียบร้อยทั้ง4กระถางเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแยกต้นคล้าค่ะ คล้าม้าลายของเรานะคะ แยกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเคาะดินออก นะคะ รากเยอะๆนี้ เราจะตัดทิ้งนะคะ เพื่อให้เขามีรากใหม่นะคะ ให้เขาสร้างรากใหม่ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ ตัดเล็ม นะคะ รากออกเลย แบบนี้เลยค่ะ ตัดเล็มรากเขาออก เขาจะได้มีรากใหม่นะคะ สร้างรากใหม่ให้เจริญเติบโต ตรงนี้เป็น2ต้นนะคะ เราจะแยกออกนะคะ เราจะแยกออกให้เป็น2กระถางนะคะ2ต้น จากนั้นเราก็ดูว่าใบไหนกิ่งไหนไม่สวยตัด ออกนะคะ ตัดออกดัดแปลงให้เขาสวยงาม นะคะ ในช่วงเปลี่ยนกระถางเนี่ย อันไหนไม่สวยเราตัดตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จ2กิ่งแล้ว เรามาดูตรงโคนใหญ่ ตรงนี้เขาเริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ ต้นใหญ่เขาเริ่มแตกหน่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแยกต้นเล็กออกนะคะ เราก็จะได้เป็น4ต้นค่ะวันนี้ก็จะปลูก4กระถางนะคะได้4ต้น ส่วนรากเราจะตัดออกทุกต้นนะคะ จะเล็มรากออกเหมือนกันเพื่อให้เขาสร้างรากใหม่ เขาจะได้มีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ใบที่ไม่สวยก็ตัดตกแต่งออกทุกต้นเลยนะคะ ให้เขาเหลือแต่ใบสวยนะคะ ในช่วงที่เราเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราต้องตัดออก ตรงนี้ค่ะหน่อเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ตัดรากออกเหมือนกันนะคะ แต่ตรงต้นใหญ่นี้ต้องระวังหน่อนะคะ ตรงต้นใหญ่นี้เขามีหลายหน่อ เพื่อนๆเห็นไหมคะ 2-3 หน่อเล็กๆฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีหน่อใหญ่ ด้วยนะคะ ตรงนี้เขาพร้อมจะเจริญเติบโต เราก็ตัดรากแล้วก็ตกแต่ง กิ่งไม่สวยออกเหมือนต้นอื่นๆค่ะ เราก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้ง4ต้น ที่พร้อมจะทำการปลูกนะคะ ส่วนดินเราก็เล็มรากยาวๆของเขาออกนะคะ บี้ดินให้ละเอียดแล้วก็เก็บรากออกให้เรียบร้อย เราก็จะผสมดินเข้ากับ ดินที่เราผสมไว้นะคะ ดินเก่าของเขาเนี่ยก็จะรวมกับดินที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เราจะไม่ทิ้ง เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงที่เป็นแผลที่เราเฉือนออกเมื่อกี้นี้นะคะ เราแยก ต้นออกจากกัน เราก็จะทาด้วยปูนแดงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเน่านะคะ กันเชื้อรา กันเน่านะคะ ทาปูนแดงแบบนี้ค่ะ ตรงไหนที่เป็นแผลนะคะ จากนั้นก็วางผึ่งไว้ให้ปูนแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงไหนเป็นแผลเราก็ใช้ปูนแดงทาทั้งหมดเลย ทาเหมือนกันเลยนะคะ แผลที่เราเฉือนออกนะคะ เราต้องทาด้วยปูนแดงนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้ปูนเขาแห้งนะคะ เราก็จะทาตรงที่เป็นแผล ตรงนี้รากเขากิ่งเขายาวนะคะ ตรงรากเขายาว เราก็เฉือนออกแล้วก็ทาปูนแดงได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ ตรงไหนที่มีแผลเราจะทาปูนแดงให้เขานะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมดินค่ะ เตรียมดินใส่กระถางนะคะ กระถางใหญ่รองด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ กระถางเล็กทั้ง3กระถางก็รอง ก้นกระถางด้วย กากมะพร้าวเหมือนกันนะคะ ตักดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงใส่กระถางใหญ่ก่อน เราจะปลูกต้นใหญ่ก่อนนะคะ จะมีต้นหนึ่งที่ใหญ่ กว่าเพื่อนแล้วก็มีหน่อด้วย เราก็จะเอาใส่กระถางนี้ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตักดินใส่กระถางนะคะ แล้วก็ จะเอาต้นเขาไว้บริเวณตรงกลางกระถางนะคะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กบโคนต้นของเขา กดบริเวณโคนต้นให้แน่นนะคะ ระวังอย่าให้โดนหนองเขา เราก็รู้ว่าหนองของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ กดบริเวณโคนต้นให้แน่น แล้วก็เติมดินเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเรากดลงเนี่ย ดินเขาจะยุบนะคะ เราก็สามารถเติมดินได้เลยค่ะ เวลาเรารดน้ำก็เหมือนกันนะคะ ถ้าดินยุบเนี่ยเพื่อนๆก็เติมดินเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูต้นคล้าเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ เขาจะมีลายในตัว นะคะ เป็นไม้ที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม เป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ ถ้าปลูกไว้เยอะๆเนี่ย ก็จะ ทำให้สวนของเราเนี่ย ดูสวยงามนะคะ เอาไปวางประดับตรงไหนก็จะทำให้เขาก็จะเป็นไม้ที่มีความโดดเด่นในตัวนะคะ มีความสวย มีริ้วลายในตัวนะคะคล้าแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนะคะ เป็นไม้ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ กระถางที่สองก็ทำเหมือนกันนะคะ กระถางที่สาม ก็ปลูกเข้าไปเลยค่ะ เติมดินเข้าไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดบริเวณโคนต้นของเขาให้แน่นนะคะ บีบดินลงไปให้แน่น เนี่ยค่ะ เขาเป็นคล้าคล้านี่เขาเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ค่ะ มีลวดลายในตัว ตรงนี้ของเราเป็นคล้าม้าลายนะคะ ใบจะสวยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แยกไว้ให้ได้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปประดับสวนเขาอยู่ในบริเวณไหนเนี่ยก็จะสวย ถ้าเราเอาไปวางรวมกันไว้เนี่ย จะโดดเด่นเลยนะคะ จะสวยเลย จะสะดุดตาเลยค่ะ ถ้ามีคล้าหลายๆแบบเนี่ย เอาไปวางไว้ด้วยกันเขาก็จะสวยนะคะ มีความสวยงาม มีความโดดเด่นนะคะ เขามีลายในตัว ก็จะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การแยก กระถางนะคะ ต้นคล้าเราก็จะได้ปริมาณคล้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็รดน้ำแล้วก็เอาไปเก็บในร่มได้เลยค่ะ ช่อง Marin Channel ก็มีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Marin Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ